3 ท่ากระชับแขนขาหน้าท้องด้วยพิลาทิสลิงนะคะ อุปกรณ์ของเราค่ะพิลาทิสลิงสีฟ้านะคะ วันนี้เริ่มต้นกันที่ขาก้นก่อนเลยค่ะนะคะ ให้เรานะคะเอาพิลาทิสลิงไว้เหนือหัวเข่านะคะ ย่อตัวลงนิดนึงแล้วก็ยู่เข้าคลายออกแบบนี้เลยค่ะ ไปกันต่อที่ท่าถัดไปเลยนะคะ หน้าอกต้นแขนนะคะท่านี้ก็ง่ายง่ายค่ะ ยู่เข้าคลายออกบริเวณหน้าอกของเรานะคะ เกร็งกล้ามท้องไว้ด้วยนะคะทุกคนนะคะทำ 15-20 ครั้งค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ หน้าท้องของเราค่ะท่านี้นะคะ Russian twist ค่ะ นั่งชันเข่านะคะ เอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อยค่ะ แล้วนำพิลาทิสเนี่ยนะคะ หมุนค่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้เป็นครึ่งวงกลมนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันเบาไปก็challenge ตัวเองด้วยการยกขาขึ้นค่ะ แล้วนะคะก็หมุนเหมือนเดิมค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวาบิดเอวเกร็งกล้ามท้องไว้นะคะ บอกเลยค่ะ